ไปไม่ถึงวันวิวาห์ปิดฉากคู่รักร่วมช่อง ล่าสุดโหน ธนากรประกาศข่าวช็อกวงการบันเทิง รัก หก ปีจบลงแล้ว เป็นอีกหนึ่งพระเอกกตัญญูที่ต้นทุนชีวิตเริ่มจากศูนย์ จนสู่วันที่ชีวิตพลิก เป็นพระเอกวิกหมอชิตได้อย่างสวยงาม ไม่น่าเชื่อว่าเข้ามาทำงานในวงการได้แค่ สาม ปี แต่นักแสดงหนุ่มโหน ธนากรจากช่องเจ็ด จะสามารถทำงานเก็บเงินซื้อบ้านให้ครอบครัวราคา สิบ ล้านบาทได้ โดยเหตุผลที่หนุ่มโหนซื้อบ้านหลังใหญ่ราคาหลายล้านนั้น เป็นเพราะว่าต้องการเติมเต็มให้กับชีวิตที่ในอดีตครอบครัวของโหนไม่มีบ้านอยู่ ต้องอาศัยกำแพงบ้านคนอื่น สร้างเพิงเพื่ออยู่อาศัย ผมอยู่วงการมา สาม ปี ก็ทำงานเก็บเงินซื้อบ้านได้สองหลังแล้วครับ แต่เป็นแบบนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะ ยิ้ม มีราคา สิบ ล้านหนึ่งหลัง แถวพระรามสอง และ สาม ล้านอีกหนึ่งหลัง ก่อนหน้านี้พระเอกช่องเจ็ด โหน ธนากรได้ออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์กับนางเอกร่วมช่อง เจด้าศรัณย่า ว่าเราคุยกันแค่สองคน คิดไว้ว่าอยากมีข่าวดี ปีสองปี อยากมีครอบครัวแล้ว ส่วนเรื่องการมีลูกเราก็คุยกันมาได้ หกถึงเจ็ด ปีแล้ว เราก็โตแล้ว และหน้าที่การงานมั่นคง อยากมีลูกสักสองคน อยากเป็นครอบครัวมากขึ้น แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไปไม่ถึงงานวิวาห์ซะแล้ว เพราะได้ปิดฉากรัก หก ปี โดยเจด้าได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้โฟกัสแค่เรื่องงานมากกว่าความสัมพันธ์ ตอนนี้เป็นเพื่อนกันค่ะ จะมีปัญหานิดนึง ซึ่งเราคุยกันว่าเป็นเพื่อนดีกว่า ไม่ hurt คุยกันด้วยความเข้าใจมากกว่า อยากให้แฟนๆให้กำลังใจเราสองคนมากกว่า เราคุยกันเรื่องเปลี่ยนสถานะ คบกันมา หก ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ดี ทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีช่วงหนึ่งเราทำงานเยอะ คำว่าไม่โฟกัสเรื่องความรักมันมีอยู่จริง เป็นปัญหาของเราสองคน เราตกลงคุยเรื่องนี้กันมานาน ตอนนี้ยังไม่อยากมีใคร มุมมองความรักตอนนี้อาจจะเปลี่ยน เรามองในแง่ที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น